สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่น้องแฟนคลับ Insure Well เอ็ม จี เอ็ม ผมอยากจะคุยกับทุกท่านในเรื่องของเป้าหมายชีวิต บั้นปลายเนี่ยของชีวิตของท่านเนี่ย ท่านเคยคิดบทสรุปของความสำเร็จหรือความสุขไว้มากน้อยแค่ไหน ถูกแล้วครับ หลายท่านบอกว่า ทำไมเรามาคุยกันถึงเป้าหมายและบั้นปลายของชีวิตเลย ผมเป็นตัวอย่างของเพื่อนๆน้องๆลูกหลาน ในวันนี้ได้ จากการเดินทาง มาตลอดระยะเวลา สามสิบ กว่าปี นั่นหมายความว่าผมเริ่มต้นจากอาชีพรับราชการทหารเรือ การที่ผมเป็นข้าราชการนั้น ไม่ตอบโจทย์ในเรื่องของรายได้ แต่ผมมีภาระค่าใช้จ่ายที่ต้องดูแลลูกๆผมสามคน นั่นเป็นเป้าหมายที่ทำให้ผมคิดว่า ผมต้องทำอะไรสักอย่าง วันนี้ผมจะใช้สื่อออนไลน์ในการพูดคุยกับทุกท่านเป็นซีรีส์ อาจจะเริ่มต้นจากซีรีส์ที่หนึ่งก็คือซีรีส์ซีรีส์ตัวเนี้ยคือเป้าหมายของชีวิต โดยหวังว่า ท่านที่ติดตามหรือเป็นแฟนคลับ คงจะได้เห็นเรื่องราวที่ผมจะค่อยๆเล่าให้ฟัง ครั้งละประมาณสิบนาที จาก โปรแกรม สื่อออนไลน์ที่ผมทำอยู่ นะครับ เอาละครับ มีวิทยากร รุ่นปรมาจารย์บอกว่า Begin with the end in mind เริ่มต้นโดยมีจุดหมายในใจ ผมว่าคำนี้ดีนะ เริ่มต้นโดยมีจุดหมายในใจ แปลว่าถ้าจุดสิ้นสุดของเป้าหมายชีวิตของคุณนั้นนะ ถ้าคุณเห็นชัดเจน และคุณอยากจะประสบความสำเร็จหรือมีความสุขในวันเกษียณอย่างไร ผมว่า คุณพร้อมที่จะเดินทาง ไปสู่ความสำเร็จที่คุณวาดหวังไว้ นั่นก็หมายความว่า begin with the end in mind เริ่มต้นโดยมี ความสำเร็จที่อยู่ในใจของท่านนั่นเองนะครับ ระหว่างทางเราจะทำอะไรอะ ระหว่างทางเราจะต้องทำหนึ่งสองสามเรื่องราวมากมายพร้อมๆกับอุปสรรคเยอะแยะไปหมด นั่นก็หมายความว่า ระหว่างทางนั้นทุกคน รู้อยู่แล้วนะครับว่า เป็นการเดินทางที่จะต้องฝ่าฟันอุปสรรคนานับประการ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องมาเริ่มต้นหาอาชีพที่มันจะ เป็นตัว สร้างรายได้ให้กับเรา หลายท่านคงจะบอกว่าอาชีพมันมีเยอะแยะเลย ตั้งแต่งานประจำนะ แต่งานประจำก็อาจจะเริ่มต้นจากจบปริญญาตรีเนี่ย หมื่นห้า หรือบางคนก็ไปต่อยอดโดยการไปต่อปริญญาโท แล้วก็ปรับเงินเดือนของตัวเองให้ขยับขึ้นมาเป็น สองหมื่น สามหมื่น หรือบางคนบอกว่าไปต่อเอาด็อกเตอร์เลย เพื่อที่จะเงินเดือนจะได้อัพไปเป็น ห้าหมื่น ถึงเงินแสน แต่ประเด็นคือ จบปริญญาโท ปริญญาเอก มีใครจ้างเรา มีอาชีพไหนจ้างเรา และสาขาที่เราจบ ตรงกับที่นายจ้างเขาต้องการไหม เพราะฉะนั้นงานประจำรายได้ที่เกิดขึ้นเป็นประจำ เป็นเงินเดือนให้กับทุกท่าน สามหมื่น ห้าหมื่น หรือ หนึ่งแสนนั้น ยังจะต้องมีปัจจัยหลายอย่างเป็นองค์ประกอบ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคิดเป็นเจ้าของกิจการ การเป็นเจ้าของกิจการนั้น ก็แปลว่าเราจะต้องทำกิจการที่ตรงกับความต้องการของคนที่มาใช้บริการ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร อู่ซ่อมรถ หรือว่าสถานบันเทิงต่างๆ มากมายทีเดียวที่จะสร้างรายได้ และก็ดูแลผู้คนจำนวนมาก ที่ต้องการมาใช้บริการ จะเป็นร้านกาแฟ หรือจะเป็นโรงแรม หรือว่าสถานที่รองรับนักท่องเที่ยว หรือรองรับการใช้บริการมากมาย แต่ถ้ามาถามว่าแล้วเรื่องงานขายล่ะ หลายคนบอกว่างานขายเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยาก แล้วก็ดูว่าจะเป็นไปไม่ได้สำหรับเรา ก็ให้ดูผมครับเป็นตัวอย่าง พี่ตุ๋มเองเนี่ยขอเรียกตัวเองว่าเป็นพี่ตุ๋มนะครับ เป็นทหารเรือไม่เหมาะกับการที่จะมาเป็นนักขายเลย เพราะว่าชีวิตของตนเองนั้น เรียนหลักสูตรนักเรียนจากทหารเรือรุ่น สองศูนย์ ถูกฝึกให้ออกกำลังกาย แล้วก็เรียนรู้การใช้อาวุธ แล้วก็เรียนรู้ยุทธวิธีต่างๆ เพื่อไปเป็นข้าราชการ เป็นนักรบ พร้อมที่จะออกชายแดน และก็พร้อมที่จะปฏิบัติการตามภารกิจที่ได้รับมอบหมาย เพราะฉะนั้นพอผันตัวเองมาเป็นนักขาย และมีความสามารถในการที่จะเป็นนักขายได้อย่างไร นั่นก็หมายความว่าผมจำเป็นจะต้องฝึกฝนตนเอง โดยการเรียนรู้ หลายท่านบอกว่าตัวท่านไม่ใช่ ตัวท่านไม่เหมาะ ก็ให้มองพี่ตุ๋มว่าพี่ตุ๋มก็เคยผ่านจุดอย่างนั้นมาก่อน เพราะฉะนั้นเมื่อเราจะทำงานขาย เราจำเป็นต้องมีโค้ช ผมบอกกับทุกท่านเลยนะครับว่า งานนี้ถ้าท่านเจอโค้ช ที่จะสอนท่าน แนะนำท่าน ให้ค่อยๆเดินทีละก้าว กินข้าวทีละคำ ทำทีละอย่าง งานขายจะสร้างรายได้ที่มากตามความต้องการของท่าน โปรดฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ งานขายเป็นงานที่จะสร้างรายได้ตามความต้องการของท่าน เช่น ท่านอยากจะมีรายได้เดือนละ สามหมื่น ท่านก็ตั้งยอด ตั้งเป้าหมายของท่านในการที่จะพบผู้คน ถ้าท่านต้องการรายได้เดือนละ ห้าหมื่น หรือ หนึ่งแสน ท่านก็ต้องเพิ่มจำนวนคนที่เข้าพบและฟังคำคนปฏิเสธ และท่านต้องพัฒนาตนเองให้มีความรู้โดยเฉพาะโปรแกรมของบริษัท เอ ไอ เอ ซึ่งหลายท่านก็รู้อยู่แล้วว่า ผมทำงานบริษัทประกันเป็นที่ปรึกษาอาวุโสฝ่ายขาย ผมเป็นเจ้าของสำนักงาน และเป็นผู้อำนวยการภาคอาวุโสที่ผ่านประสบการณ์การขาย พร้อมที่จะสอนคนตั้งแต่เริ่มต้น เขาเรียกว่ายังขายประกันไม่เป็นยัง จะใช้บทสนทนาแบบไหน หรือจะวางแผนการทำงานอย่างไรเนี่ย เราสามารถสอนคนได้ ถามว่าผมเองเนี่ย สอนคนมามากน้อยแค่ไหน ท่านจะเห็น เครือข่ายหรือทีมงานของผม ที่มีทั้งทีมแผ่นดินทอง ทีม Believe และก็ทีมในสายงานอีกมากมายที่แตก แผ่นดินทอง สามสิบสาม แผ่นดินทองนู่นนี่นั่น มากมายที่เกิดขึ้นและประสบความสำเร็จ จนเป็นนักขายระดับ เอ็ม ดี อาร์ จี เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้หลายท่านบอกว่า เป้าหมายบั้นปลายของชีวิตท่านต้องการความสุขความสำเร็จแบบไลฟ์สไตล์ คือชีวิตที่ผม เป็นอยู่ทุกวันนี้ท่านจะเห็นความสุขความสำเร็จความสมบูรณ์พร้อม ที่จะดูแลทีมงาน ดูแลครอบครัวและดูแลบริวารได้อย่างสุขสบายมาก มีทั้งสำนักงานเป็นของตนเอง มีบ้าน มีทรัพย์สินมากมายที่พร้อมที่จะส่งมอบให้กับครอบครัวเป็นมรดก และพร้อมที่จะ support ให้กับทีมงานได้มีความสุขความสำเร็จในการทำงานประกอบอาชีพเป็นตัวแทนหรือเป็นที่ปรึกษาทางการเงิน ที่สำคัญโปรแกรมของบริษัท เอ เอ มีโปรแกรม เอฟ เอ Prime ที่มีรายได้รองรับ สามหมื่น ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท และถ้ามี ไอ ซี License คือมีใบอนุญาตเป็นผู้แนะนำการลงทุน ท่านจะได้รับการคัดเลือกและสร้างรายได้ในระดับ เอ็ม ดี อาร์ จี มีรายได้ปีละเป็นล้าน หรือจะเป็น เอฟ เอ Standard มีรายได้ตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และก็มีสิทธิ์รับ เอ็ม ดี อาร์ จี ห้าปี ห้าล้าน นี่ก็คืองานที่ท่าน จะเลือกทำแล้วก็บรรลุเป้าหมายในบั้นปลายของชีวิตทำให้ครอบครัวของท่านมีความสุข ติดตามตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าเป็นซีรีส์เลย